สอง2 2 4 2 3สองสอง0 2 6ส2 7สองส6มหกสองสสองหสองสองเสองปสองเป็น20 21เป็น22 22เป็น24ีแม่3ามมหนึ่งส 4.2 3 5 5 3.6 8 3 7 2 1 3ามห3า27 30แมเามป็น30 31เป็น33 32เป็น36แม่สี 1, 4, 2, 8, 32, ่4 16, ี2หนึ่ง4 6 4 5ี0 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 4เจ็ดยี่ปีแม่เก้าสามสเป็น40่สเอเป็น44 4สเป็น48แม่ห้าหหนึ่งห้สองหสหสสห้าห้ายห้าสาส้า็ดสห้า 5 8 40 5 9 45 50หเ5ป็นห้า1เป็นห้า2เป็น60แม่6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6สองส5 30 6ง6 36. 6ส7 4 6 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72แม่เจ็ด7จ14หนึ่งเจ8 7เจ5 35. 7 6 42 7 7 49 7 8เจ 7 9 63 70เป็นเจ71เป็นเจ7 2เป็น84แม่8 1> 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96แม่9 919 92 18 93 27 94 36 95 45 96 54 97 63 98 72 99 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108

11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10เจ1เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132แม่12 12 1 12, 12. 12, 12. 12, 2, 24 12, 3, 36 12, 4, 48 12, 5, 60 12, 6, 7 2 12, 7, 84 12, 8, 96 12, 9, 108 12, 10, เป็น120 12 11เป็น132 1 2 12เป็น144